อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ ริม กุดน้ำใสนะครับ
คนคำคัก
มอเตอร์ไซค์รับจ้างเมืองยโสมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ
ปิดยะโสมาบ้านกุดหมดแล้ว มีบ้องไฟกำลังเดินทาง
ครับ โอ้ บั้งไฟแสนมาแล้ว400เลยบอ
400พอขาย 1,500
บรรยากาศนะครับบรรยากาศสด
ไฟได้หันไป
จากสองข้างทางนะครับก่อนถึงที่นาผมครับ
หลวงพ่อวันนี้ไม่ฉันเพลแล้วครับ
โอ้ย หลายคักหลายเนี่ย
โอ้ไม่จิ้มยังมานอน